ถึงจะเก่าแล้วยังไง ยังเป็นที่หนึ่งในใจเสมอครับ นี่คือคำพูดที่ลูกค้าบอกมาสำหรับรถคันนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาพบกับตัว Hilux Vigo นะครับ เป็นตัวเตี้ยคันนี้นะครับ ลูกค้าทำเครื่องมาด้วยทำเครื่องเสียงมา เปลี่ยนล้อเป็นยางครับ แล้วก็ตกแต่งนิดหน่อยอัพเครื่องเสียงเพื่อให้มีความสุนทรีในการใช้งานมากยิ่งขึ้นครับ โดยช่วงล่างคันนี้นะครับ ได้เปลี่ยนโช้คมาแล้ว สี่ ต้นนะครับ ใช้กับสปริงเดิมแล้วก็แหนบเดิม ลูกค้าบอกว่าหลังจากเปลี่ยนไปนะครับ ทางร้านปรับมาให้เบอร์สอง ถามว่านุ่มขึ้นไหมนุ่มขึ้นครับ แต่พอวิ่งทางไกลแล้วรู้สึกว่ามันเอารถไม่อยู่ครับ ก็เลยต้องปรับขึ้นเป็นเบอร์สาม วันนี้พอปรับขึ้นเบอร์สามใช่ไหมครับ ก็ยังเอาไม่อยู่ครับ สุดท้ายตอนนี้ใช้อยู่เบอร์สี่ครับ ด้านหน้านะครับเป็นโช้ค Profender ครับ ตัว Mono สองจุดศูนย์ จับกับสปริงเดิมครับ แล้วก็ได้มีการรีวาลใหม่ที่ลูกค้าแจ้งนะครับ ให้เหมาะสมกับการใช้งานของลูกค้า ส่วนด้านหลังนะครับ ก็เป็นโช้คตัว Piggyback ครับ ปรับแปดจาก Profender เช่นกัน ตัวนี้จะเป็นการปรับขา Compression นะครับ ปรับขายุบนั่นเอง คันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นแบบเชื่อมนะครับ บูทยางแขนสีแดง ตอนนี้เราติดตั้งตัวจับแขนซ้ายขวาเรียบร้อยแล้วครับ เราเอาแขนขึ้นก่อนนะครับ เป็นตัวอย่างเพื่อกำหนดจุดในการเชื่อมครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเรากำหนดจุดเรียบร้อยแล้วก็เริ่มทำการเชื่อมนะครับ เพื่อสร้างหมุดกลางบริเวณเพลานะครับ ซึ่งตำแหน่งหมุดกลางเนี่ยจะเป็นการวัดจากรถจริงนะครับ คันต่อคันไม่ใช่ว่ากำหนดว่าตรงไหนก็ได้ ต้องดูเรื่องระยะยุบระยะยืดการใช้งานของลูกค้าเป็นหลักครับ ระยะของยางการกระแทกมีผลต่อการกำหนดจุดเชื่อมตรงนี้ทั้งสิ้นครับ พูดง่ายๆว่าวัดก่อนทุกครั้งนะครับ ไม่ได้ซีซัวว่าต้องอยู่บนต้องอยู่ล่างหรือต้องอยู่กลางครับ เมื่อเราได้จุดที่ถูกต้องแล้วเราจึงจะกำหนดการเชื่อมครับ เมื่อเราได้กำหนดตัวหมุดเชื่อมตรงกลางเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะกำหนดแล้วก็สร้างนะครับ ฉากรับแรงนะครับ เพื่อให้ตัวฉากรับแรงเนี่ยเป็นชิ้นเดียวกับตัวหมุด แล้วก็ทำหน้าที่ในการรับแรงนะครับ เมื่อมีการโยกการบิดการอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะเสริมความแข็งแรงให้กับตัวเชื่อมครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ติดตั้งคือตัวหมุดเชื่อมกับตัวฉากจะออกมาหน้าตาแบบนี้ครับ จากนั้นเราก็จะเก็บทำความสะอาดรายละเอียดนะครับ ลบพวกคมพวกรอยต่างๆออกครับ แล้วก็จึงจะทำสี ทำสีเสร็จก็จะประกอบตัวแขน Z-Link เข้าไปครับ เมื่อประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะตัดน็อตที่มันเกินออกมานะครับ ออกเพื่อไม่ให้บาดยางอะไร แต่จริงๆลูกค้าก็ไม่ได้ใส่ยางอะไรหรอกครับ ดูตำแหน่งยางอะไรสิครับ ลูกค้าติดตั้งเป็นลำโพงไปแล้วเรียบร้อย และอีกอย่างหนึ่งครับ เมื่อติดตั้งตัว Z-Link เสร็จปรับลงได้อีกสองเบอร์เลยครับคันนี้ เรียบร้อยครับ ลูกค้าติดตั้ง Z-Link สีแดงแบบเชื่อมบูทยาง เพื่อให้เข้ากับตัวโช้คครับ ถูกต้อง เพราะโช้คเขา sub tank เป็นสีแดงครับ ลูกค้า request เลย ยังไงก็ต้องสีแดงครับ เพื่อให้เป็นกลมกลืนและไปในทางเดียวกันครับ คันนี้ต้องบอกว่า story ยาวมากครับ คันนี้นะครับลูกค้าอยู่สุรินทร์ครับทำงานตลอดไม่ค่อยว่าง รอบนี้ว่างก็รีบลงมาเลยครับ ซึ่งออกมาตั้งแต่เช้าเลยครับ มาถึงมาถึงร้านเรานะครับ ประมาณแปดโมงครึ่งมาติดตั้งเสร็จปุ๊บก็ตีรถกลับเลยครับพูดง่ายว่ามาจากสุรินทร์เพื่อมาติด Z-Link อย่างเดียวเลยครับ แล้วก็ตีรถกลับ เพราะว่านานๆได้จะว่างทีครับ ถามลูกค้าว่าติดแล้วเป็นไงบ้างลูกค้าบอก test อยู่นานครับสรุปโดยรวมคือดีมากๆครับ นานจริงครับเพราะผมถามไปเขาไม่ตอบตอนแรก คุ้มค่ามากครับที่วิ่งมา ลูกค้าบอกว่า test อยู่นานจนมั่นใจจึงมาตอบครับที่หายไปไม่ใช่อะไรนะ อยากให้มั่นใจก่อน